สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE 2K22 นะ จัดใหม่อะ ชิงแชมป์แท็กทีมหญิงแบบทอร์นาโดแท็กเลย เมื่อคราวก่อนนะ แมตช์ล่มอะ ไอเจ้าของแชมป์เล่นตุกติก
It's boss time!
GM บอก เอาใหม่เลย เป็นทอร์นาโดแท็กไป จากรอบที่แล้วเป็นแท็กทีมธรรมดา รอบนี้ ตีกันเลยเต็มที่ จับกดกับทำให้ยอมแพ้เท่านั้น
Contest is a tornado
มาก่อนเลยซาชาแบงค์
and is for the
รอบที่แล้วโดนลุมเติมนะ
Championship.
เอาเฮ้ย อีกแล้วเหรอ <laughs>
Challengers first.
ไอ้พวกนี้ โอ้โห
I was afraid this was
อีกแล้วครับ
Can you guys
เนโอมิแม่เพิ่งเข้าห้องน้ำ เมื่อวานกินส้มตำมาเยอะ <laughs> ท้องเสีย
have to be ready?
อีกแล้วโอ้โห แต่รอบนี้ไม่มียกเลิกฮะ มันเป็นทอร์นาโด
Person from each team
ตีกันไปเลย
start this match.
ไม่มียกเลิกแน่นอน จบในแมตช์นี้เท่านั้น ว่าแต่ เนโอมิ ยืนดูเฉยอะ ไม่มาช่วยเพื่อนเว้ย
Feeding off the WWE Universe's energy.
เอาเด็กบอกเอาหนักๆค่ะหนูอุตส่าห์มาดูลิงไซละ เต็มที่ค่ะ เดือดเลย
Sasha Banks gets the reversal.
จะว่าไปเป็นซาชาแบงค์นัวกับแฟรงกี้นะ ไอ้ล็อกแซนก็ยืนดูไอ้เนโอมิอยู่นะอยู่นู่นเลยอะโอ้โห ไม่เข้ามาสักที โอ้นี่อะทีอามิโก้ไป เอาละขยับละเอา ยืนดูต่อ <laughs> เนโอมิ คิดถึงค่ายอิมแพกเหรอ
She goes back.
ยังไม่อยากมา
I had a chance to speak with the women's tag team
<laughs> เอาเดินไปเจอล็อกแซนละ นั่นแหละ
Okay.
Can you become a champion in
นึกว่าจะยืนดูยันเช้า โอเคแมตช์นี้เริ่มแล้วฮะ สันละคังเรียบร้อย ดูซาชาแบงค์ดีกว่าวะ กระชากเลย
And it's reverse pain for that mistake.
กระทืบ ล็อกแซนวิ่งมาช่วยเพื่อน ไม่ทันนะเขาดิ้นออก <laughs> วิ่งมาฟรี กระทืบ ดูบนเวทีแล้วกันเอาโกดนะซาชา จะแก้แค้นโอ้ไม่ได้
Oh my God, he's got it. Getting that shoulder up seemed to be
เมื่อกี้มาอัดฉัน ฉันจัดแกหนักแน่มา ฟ็อกสโปโอ้ยโดนเข่า
Made her pay for her mistake.
แมตช์นี้เดือดเฉยอะ เอาสปริงมาซาชาเตะเลย อีตัวเกียน เป็นเด็กปั้นแล้วเกียนเหรอ ก็ไงคะโอ้โห มีดีดลูกส้น จับ ไซสแลม เอาพลิกโกด ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แค้นอะไรกันมานักสองทีมนี้ <laughs> เอาแป๊กกับแฟรงกี้ เอาว่าตอนนี้เข้ามาหมดแล้ว
Trying to chop her down to the low kick.
จัดกันเลยหนักๆกำไรคนดู
After reversal, these two are ready for each other.
เอา สตันเนอร์ล็อกแซน ซาชากดไม่ได้
Avoided a one count. And almost instantaneous.
มานัวของแท้ เอาโกดครับล็อกแซน ยิ้มสวยซะด้วยไม่ได้
The end was in sight.
<laughs> แหม
Picking the spot.
ยิ้มสวยแต่แสบ
IQ on display there.
เอาว่าแฟรงกี้เอาซาชาดีดมาอีกโอ้โห แก้ได้เฉย แกเก่งนักแก โดดขวางลำตัว เนวมีใส่ลังกา
But no one is thinking about quitting.
ยังไม่จบขึ้นมานี่เลย รับไปยายจิ๋ว ฟิลเดอร์กูเอาไอ้แฟรงกี้มาเตะ ช่วยเพื่อนดีมาก ต่อยใส่ซาชาร์ เนวมีลากมากลางเวที โกดค่าเร็วนับสิยะเอาอุ้ยแฟรงกี้มาทุบอะ ช่วยกันดีจริง มานี่เลย backbreaker ไป ตัวแสบ
She had Naomi's number.
เอาว่าแป๊บเดียว3ดาวครึ่งแมตช์นี้โอ้โห รับประกันความเดือด เอา นี่หักขา เอาฝั่งนั้นเตะขา เน้นขา ล็อกแซนบิดมา superkick เนวมีขึ้นเส้น3กระโดดทิ้งศอกพลาด มา สงคราม2ทีม เดือดจัดโอ้ลาเหลียดไปแล้วอะแฟรงกี้โกด1 2ซาชาช่วยเพื่อนโอ้ย มันจริง หลายคู่แล้ว เอาโกดครับล็อกแซน อุ้ยทนได้
The determination of the challenger keeps this match.
มาทีมไหนจะเจ๋งกว่ากัน
Much this title means,
เอาจับ DDT ล็อกแซน
to claim themselves as the new champion.
ยังไม่จบ มานี่เลยใส่ ป๊อปล็อก โกดรอบนี้1 2เอาเนโอมิบัดบัวเด้งเชือกครับโอ้โห
Yeah, it's not over yet.
จบเลยเดอะเรนเจอร์ป้องกันแชมป์ได้อีก
Here are your winners, and still
เหมือนติดบั๊กมั้งเมื่อกี้อะ
Women's
ซวยไปอะโอ้โห
The Ranger.
เดอะเรนเจอร์
This was truly
โคตรตึงในลีกแท็กทีม
tag match, guys. These women exceeded all expectations.
ได้ถือแชมป์ต่อ
Couple of real pros.
นี่ แสบแต่ก็ เหนียวอยู่ ชนกำปั้นหน่อย โอ้โห